โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเจ้าแมคโครเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอารมณ์เสียจากไหนมาโอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ เอา พังหมดเอา เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้เฮ้สวัสดีทุกคนว้าวเช้านี้อากาศดีแต่พี่แม็กก็เลย จะทำความสะอาดของเล่นพวกนี้ซะหน่อยแหมเดี๋ยวจะล้างรถของเล่นกันนะทุกคนนะ นี่ ตอนนี้รู้สึกจะหมดหน้าฝนแล้ว ต้องทำความสะอาดกันซะหน่อยนะทุกคนนะนี่โอ้นี่แค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวค่อยทยอยทยอยมาล้างเนาะ นี่ อ่ะแล้วเจ้าแมคโครมาจากไหนล่ะเนี่ย อ่ะ น่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังอ้าวดูท่าทางไม่ค่อยดีนะทุกคนโอ้โอ้ระวังระวังอ้าวอ้าว โอ้มาทำแบบนี้ได้ยังไงโอ้โอ้ไปอารมณ์เสียมาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้ หยุดก่อนหยุดก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยวโอ้ยไม่ฟังเลยเนี่ยเอา เอาอาละวาดใหญ่เลยเจ้าแมคโคร โอ้โห เจ้าแมคโครจอมเกเรเนี่ยเอา เอายังไงเอาโหยโอ้ย พอได้ยังพอได้ยังคุยกันก่อนคุยกันได้ยังโอ้ เอาโอ้ยพังหมดพังหมด เอาหมดกันโอ้โหเจ้ารถเทรลเลอร์โดนเหยียบ โอ้ย อ้าว อ้าว ไปเฉยเลย เฉยเลยนู่น แบบนี้ก็ได้ด้วย โอ้ อ๋อหอดูสิทุกคนนี่ มันมาสร้างความเสียหายแล้วก็ไปเลยเจ้าแมคโครนี่ โอ้ ตายตายตาย พังหมดเลยโอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาซ่อมกันเนาะ เจ้าแมคโครนี่แย่จริงๆอ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันซ่อมดีกว่าเนาะ โอ้อะไรเป็นอะไรกันเนี่ย ชิ้นส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนไหนไม่รู้ <laughs> กระจัดกระจายไปหมดเลย อ่าเริ่มจากชิ้นไหนก่อนดี อ่ะ เจ้ารถไถเป็นไงเป็นยังไงบ้างโอ้โห อันนี้พ่วงหลุดทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปอ่าแบบนี้ นี่กระสอบปุ๋ย นี่ใส่เข้าไป อ่ะ โอเค อ๋อเจ้าแมคโครนี่ อ้าวอันนี้เจ้าบิ๊กฟุตเป็นไง เสียหายตรงไหน อ่าปกติไม่เป็นไร อ่ะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะชิ้นต่อไป อ่ะโอ้โหอันนี้รถโม่ปูนทุกคนใส่ทางไหนล่ะเนี่ย <laughs> อ่ะใส่ทางนี้อ่ะปึ๊บโอ้โหโม่หลุดเลยทีเดียวนี่ล้อล้อล้ออยู่ไหนอ่ะ ใส่เข้าไป อึ๊บโอ้โห อ่ะโอเคปกติ อ่าเก็บไว้ก่อนอ่าชิ้นต่อไปโอ้โหคันนี้ อาการหนักเลย <laughs> โอ้นี่พ่วงไม้ซุงหลุดนี่ล้อหลุดต่างหาก อ่ะ ตึ๊บนี่ใส่เข้าไป อันหนึ่ง นี่ อืมต่อพ่วงหน่อยต่อพ่วงหน่อย ตึ๊บอ่าโอเค โอเครถพ่วงโอเคละอ่าต่อไป อ่าคันนี้รถหัวลากว่าไง อ่าโอเค แค่รถพวกนี้หล่นอ่ะ รถโฟล์คลิฟต์รถตักดินล้อยางรถ โม่ปูนอ่าโอเคใส่เข้าไปเหมือนเดิม อ่าจอดไว้มุมนี้ก่อนนะทุกคนนะนี่นี่ หงายท้องอยู่นี่อาการหนักเลยเจ้ารถ อ่ารถดับเพลิงอ่าอ่าใส่ล้อเข้าไป อีกอีก อึ๊บโอ้โห นี่ อ๋อ อาการหนักเลยอ่ะเก็บไว้ดูซิต่อไปโอ้โหนี่เจ้าบิ๊กฟุตล้อหลุดเลยทีเดียว อ่ะหลุดล้อเดียวไม่เป็นไรใส่เข้าไป ตึ๊บอ่าเรียบร้อยอ่า โอเคใช้ได้ อ่ะชิ้นต่อไป ชิ้นไหน ชิ้นไหนก่อนดี อ่าโอ้โหนี่เจ้ารถหัวลากตู้คอนเทนเนอร์ ล้อหลุด ล้อหลุดอ่าใส่เข้าไป อืม อ่า โอเค เรียบร้อยผ่าน อ่าชิ้นต่อไป อ่าโอ้นี่นี่เจ้ารถโม่ปูน โม่หลุดเลย อ่ะโม่ใหญ่ใส่ทางไหนดีทางไหนทางไหนเป็นทางไหนอ้าว อึ๊บนี่ อ่าอันนี้ละ โม่หลุดอย่างเดียวล้อยังไม่หลุดอ่าโอเคเก็บไว้ อ่าชิ้นต่อไปโอ้โหนี่รถหัวลาก โอ้ อ่ะใส่เข้าไปโอ้ ดีนะล้อไม่หลุดด้วยคันนี้ <laughs> ไม่เท่าไหร่ อาการเล็กน้อยอาการเล็กน้อย อ่ะเก็บ ต่อไป อ่าเจ้าแม็คโครโอ้โหนี่แม็คโครด้วยกันแท้ๆทำได้ลงคอ สีหวานแหววซะด้วยอ่าไม่เป็นไร อ่ะชิ้นต่อไป โอ้โหนี่เจ้าบิ๊กฟุตล้อหลุด <laughs> ล้อหลุด อ่ะ ปึ๊บโอ้โห ไหน อ่าโอเค ซ่อมได้อ่า ชิ้นต่อไปว่าไง เอาชิ้นไหนก่อนดีโอ้นี่เจ้ารถดำ เจ้ารถดำคันใหญ่ล้อหลุดไปเลยโอ้สองคู่เลย อ๋อ อ้าว โอ้ใส่ยากหน่อยนะทุกคนนะนี่ ล้อมันใหญ่ อ่ะอีกคู่หนึ่ง นี่มันต้องดันแรงๆหน่อยตึ๊บแน่โอเค เจ้ารถดำ โอเคเรียบร้อย อ่ะต่อไปชิ้นต่อไป อ่ะจะรถพ่วงแท้งน้ำอ่าไม่เป็นไรคันนี้ไม่เป็นไร ต่อไป อ่าเจ้าเวสป้าก็ไม่เป็นไร อันนี้เจ้ารถยกรถยกลากจูงก็ไม่เป็นไร แหมอันนี้รถ รถน้ำมันอ่ารถน้ำมันไม่เป็นไร อ่ารถขนขยะว่าไง อ่ายังโอเคอยู่โอ้มุมนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนนะมุมนี้ไม่ค่อยพัง แหมรถขนขยะอ่าขนขยะก็ไม่เป็นไรอ่ะ นี่นี่ โอ้นี่รถไถพ่วงนี่เอาไว้ขนหญ้า ดันเจอเจ้าแมคโครทำจนพ่วงหลุดเลยอ่ะใส่เข้าไป อ่ะเจ้ารถดำ อ่ารถดำก็ไม่เป็นไร โอ้นี่รอดมาได้พวกนี้รอดฝั่งนี้รอดเยอะเลย อ่านี่เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เป็นไรอ๋อมุมนี้ไม่อาการไม่หนักอ๋อ อ่ะโอเค อ่าเจ้าแมคโครนี่ทำยุ่งจริงๆเลยนี่เหนื่อยเลยเนี่ย เอาละทุกคน พี่เมฆต้องขอตัว ล้างทำความสะอาดของเล่นพวกนี้ก่อนเจอเจ้าแมคโครมาป่วน เห <laughs> นื่อยเลย นะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย